สวัสดีนะคะทุกคน ก่อนที่เราจะเข้าป่าก็ลงมาทักทายน้องไก่ก่อน เมื่อวานนี้อากาศครึ้มทั้งวันนะ ก็มีวันนี้นี่แหละที่ อากาศดีมาก สังเกตตอนนี้ใบไม้มันก็ร่วงจะหมดต้นแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่ที่ป่ากันแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวก่อนที่เราจะเดินไปเก็บเห็ดดำ แวะเก็บเห็ดแตดำก่อน เราเคยเก็บไปรอบนึงแล้วนะ รอบที่แล้วเก็บไม่หมดเนาะ ดอกมันยังเล็กๆอยู่ก็เลยแบบ มาเก็บใหม่ วันนี้ german เป็นวันที่อากาศอบอุ่นกว่าทุกวัน ปกติจะอยู่ประมาณ 14 องศา 15 องศาเนาะ วันนี้แบบ 19 องศาถือว่า ดีเลยล่ะ แล้วมันก็มาขึ้นอยู่ตรงนี้เนาะ ขอนไม้ เดี๋ยวเก็บแค่ตรงนี้พอละ แล้วเราจะตัดขากัน เลือกดอกสวยๆใหญ่ๆดูดิ นี่ สวยๆ เห็ดแตดำนี้มันค่อนข้างจะมีกลิ่นแรง ตอนเอาไปทำกินก็ลวกก่อนสักน้ำหนึ่ง กลิ่นมันก็จะหายไปเลย โอเค ไปต่อกันข้างหน้าจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดแครอท ปีนี้ยังไม่ได้เก็บเลยเห็ดแครอท เพราะว่าปีนี้เห็ดมันแข่งกันออกนะ เราก็จะเลือกเก็บเห็ดที่เราแบบ ชอบกินแล้วก็กินเป็นประจำ ป่าเนี่ยค่อนข้างจะมีแบบสารพัดเห็ดเลย เยอะมากเป็นสิบสิบชนิดเลย แล้วก็เก็บเฉพาะที่เราแบบว่า ศึกษามาอย่างดีนะ ยังมีอีกหลายชนิดเลยเนี่ยที่แบบ ยังไม่รู้จักก็มี แต่เนี่ยเห็ดขอนสนพวกเน่าๆเนี่ย ตรงนี้เป็นกลุ่มๆเลยอะ ถ่ายให้ดูก่อน ตอนนี้คนตัดไม้ก็มาตัดอยู่ใกล้ๆเรา อุ๊ย อันนี้ดอกใหญ่ดีจัง วันนี้เป็นวันศุกร์นะ ก็คนก็ยังทำงานอยู่ ถ้าเรามาเก็บเสาร์อาทิตย์ส่วนมากจะแบบ ค่อนข้างจะเงียบสงบกว่า บางดอกมันก็ขึ้นรานะ กลับไปก็ไปคัดออกอีกทีหนึ่ง เจอเห็ดผึ้งเก่ารัดอีกแล้ว โอ้โห ไม่ทันหนอนละ ตอนนี้ป่าเริ่มไม่ค่อยสงบสุขละ เดี๋ยวเราจะรีบ ตัดขาแล้วก็ จะไปอีกที่หนึ่ง ตรงเมื่อกี้ยังเก็บไม่หมดเลยนะ แต่ว่ามันได้ยินเสียง รถแทรกเตอร์แล้วก็เสียงคนตัดไม้ ค่อนข้างจะดัง เดี๋ยวเราก็จะเดินไปอีกที่หนึ่ง นู่นไงกำลังตัดไม้อยู่ เดี๋ยวเรามาทางนี้กันดีกว่า โอเค เดี๋ยวเราเดินเข้ามาตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้มีแสงแดด แสงสว่างเข้าถึง เดินหนีมาอย่างเร็วเนาะ เหนื่อยเลย ตรงนี้ก็มีนะ โอ้ ตรงหน้าเต็มเลยอะ ตรงนี้ ดอกมันก็จะออกสีเทาๆหน่อยนะ อันเนี้ยน่าจะเป็นเห็ดพิษนะ มันเป็นสีเทาอ่ะ มันไม่ค่อยสวยอะนะ แต่ว่ามันเป็นเห็ดดำเนี่ยแหละ หรือมันอาจจะขาดน้ำก็ได้นะ เพราะว่าฝนมันก็ไม่ได้ตกเนาะ ตรงนี้ดีกว่า หยุมเลย นี่ อันที่จริงมันจะต้องเป็นแบบนี้ สีออกน้ำตาลเข้ม ขาเหลือง ขึ้นอยู่ดอกเดียว ฝั่งฟินแลนด์ก็เก็บขายกันเนาะ เขาก็แบบค่อนข้างจะเก็บเร็วกันหน่อย เก็บทำเวลา ของเรานี่เก็บทำคอนเทนต์จ้ะ แล้วก็กินด้วย ดอกก็จะแบบสีซีดๆน่ะ ตรงนี้โดนแสงก็ดูดิ กินได้ แต่โน้นไม่แน่ใจ หยุมเลย เห็ดน้ำหมากนั่นน่ะ ปีนี้แทบไม่ได้เก็บเห็ดน้ำหมากเลย เพราะว่าเห็ดมันแบบแข่งกันออกเยอะมากเลย แค่เก็บเห็ดขอนสนยังเก็บไม่ทันเลยนั่งอยู่ตรงนี้แหละ ไม่ต้องไปไหนละ เห็ดดำนี่มันน้ำหนักค่อนข้างเบาเนาะ เก็บไปโลด เขาให้เก็บได้1-2 กิโลนั่นแหละ มาเป็นช่อเลย ยาไหนที่มันขึ้นราก็คัดออก จับหยุมเลยจ้า สวยเนาะดูดิ อยากจะบอกว่าเพิ่งหันมาเห็นเห็ดแตรดำ ถ่ายให้ดู เต็มเลยอ่ะ ดูดิ ลากยาวไปถึงโน้นเลย ตรงนี้ไม่เคยมาเก็บเลยนะ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย ไม่ได้จริงพรุ่งนี้มาเก็บต่อกันได้เนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป แต่ว่าเราจะเก็บไปส่วนหนึ่งแล้วกัน อุ้ย เสียงเครื่องบินร่อนเนาะ มันทำท่าเหมือนจะเปื่อยแล้วอะเห็ดดำเห็ดแตรดำ ช่วงนี้ยอดวิวเห็ดค่อนข้างจะดีหน่อย ยังไงก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชม ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะทุกคน มีแต่คลิปเก็บเห็ดเนาะช่วงนี้ เราก็จะเก็บแค่ตรงนี้แหละค่ะทุกคน เพราะว่า มันแบบเก็บเท่าไหร่ก็เก็บไม่หมดเนาะ อุ้ยตรงข้างหน้าก็ยังมีอีกนะ สวย เนี่ยแหละ รุ่นเนี้ยสวย มันจะคล้ายๆดอกไม้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพามาเก็บอีก พรุ่งนี้ก็ยังอากาศดีอีก1 วัน เราจะปิดจ็อบแล้วทุกคน ขออนุญาตตัดขาให้ก่อนนะคะทุกคน โอเค กลับบ้านกันดีกว่า